ฮ่าฮ่าวันนี้ครับผมได้ของเล่นใหม่ล่าสุดมาอีกแล้วครับ เป็นชุดทดลองวิทยาศาสตร์สำเร็จรูปครับ ซึ่งตัวที่ผมได้มาในวันนี้คือ Dynamo Torch หรือเครื่องปั่นไฟพลังงานมือจิ๋วครับวู้
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ตามที่สัญญากันไว้ครับ ที่ผมเคยบอกว่ามันมีของเล่นเป็นชุดทดลองวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวต่อไปครับ ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ สองสาม ตัวนะครับ ถ้ายังไม่ดูกดที่คำว่าการ์ดหรือรูปตัว ไอ ได้ครับ วันนี้มาอีกหนึ่งตัวครับ Dynamo Torch ครับ ชื่อแบบโอ้เฟียวไดนาโมเหมือนแบบเหมือนระเบิดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่นะมันไดนาไมต์ เอาแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนะ เครื่องปั่นไฟพลังมือครับอ่าผมอธิบายอย่างนี้เพื่อนๆเคยไปเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนาะหรือเรียกผมผมจำชื่อไม่ได้แล้วประมาณว่าที่เขาให้เราไปปั่นจักรยานแล้วไฟขึ้นอย่างนั้นนะอ่าเป็นแบบนั้นครับ แต่อันนี้เขาทำเป็นขนาดจิ๋วครับ แล้วก็แบบเอามือหมุนนะคือมือหมุนแล้วไฟติดขึ้นมาอะไรอย่างนั้นนะครับ เห็นแล้วเออน่าสนใจดีนะ ใครมีลูกมีหลานวัยประมาณแบบสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยผมว่ากำลังเหมาะนะครับที่จะจับตัวนี้ให้เขาเล่นพร้อมทั้งสอนเขาไปในตัวด้วยในระหว่างเล่นไงเรียกได้ว่าได้ทั้งความสนุกและความรู้ไปในเวลาเดียวกันนะครับเอามาเริ่มดูดีกว่าครับว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงทำงานยังไงนะครับ มาแกะกล่องดูกันเลย มาครับตรงนี้ในหนึ่งกล่องมีอะไรบ้าง เราไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยครับ นี่ด้านหลังเขามีบอกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบอกเรียบร้อยหมดแล้วครับ <laughs> แต่มันก็ไม่เฟี้ยวเท่าเราเห็นด้วยตาตัวเองไงครับ เราต้องดูด้วยตาตัวเองครับ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีชุดทดลองวิทยาศาสตร์นี่นะครับอ่ามา ฮึบมาดู บุ้มหมดยัง อ่าหมดแล้วครับมีเท่านี้ครับ นี่ก็มีคู่มือมาให้เรียบร้อยครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษเป็นไงอ่าคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมขอศึกษานิดนึงครับ โอเคจบแล้วครับเข้าใจแล้วครับมาเดี๋ยวผมสอนให้ดูครับว่าทำยัง <laughs> หยอกหยอกคำๆครับเดี๋ยวเราต่อไปพร้อมกันครับแกะมาดูก่อนแล้วกันนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับหนึ่งกล่องของเรา อ๋อก็เป็นชุดอุปกรณ์อะไรคือมันทำมาเสร็จเรียบร้อยพร้อมแล้วเราแค่เอาทั้งหมดเนี่ยมาประกอบเข้าด้วยกันเป็นชิ้นเดียวก็สามารถใช้งานได้แล้วครับจากประสบการณ์ที่ทำมาหลายๆชิ้นของผมนะมองอย่างเงี้ยดูเหมือนเยอะดูเหมือนวุ่นวายนะแต่จริงเขาเซ็ตทุกอย่างมาให้พร้อมแล้วเราแค่เอามาติดๆก็ใช้ได้เลยนะครับไม่ยากอย่างที่เห็นนะครับอ่ะตรงนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มต่อกันนะครับตรงนี้ในคู่มือเขามีบอกถึงหลักการของไอ้เจ้าเครื่องปั่นไฟพลังงานมือตรงนี้พร้อมทั้งวิธีการติดตั้งนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดติดตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับคือถ้าเกิดเราดูคู่มือและต่อถูกนะใช้ได้แน่นอนครับอย่าต่อผิดก็พอนะครับอิงตามคู่มือแล้วต่อไปได้เลยนะตรงนี้แหละการทำงานผมไปให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับง่ายๆนะเอาแค่นี้พอเห็นภาพเดี๋ยวจะงงนะปกติเวลาเราใส่ของเล่นใส่ฐานนะเราใส่ของเล่นใส่ฐานปุ๊บคู่บวกคู่ลบอะต่อเข้าตรงนี้คือแล้วมอเตอร์หมุนนี่ตรงหน้าที่เป็นเฟืองติดอยู่เนี่ยจะหมุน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 แล้วพอหมุนปุ๊บเราอาจจะไปต่อกับเฟืองตัวอื่นปุ๊บมันก็หมุนหมุนหมุนทำงานไปใช่ไหมครับแต่อันนี้กลับกันครับถ้าเป็นเครื่องปั่นไฟพลังงานมือตัวนี้นะครับคือเราต้องใช้มือหมุนถูกปะการที่เราใช้มือหมุนหมายความว่าเราจะมาหมุนตัวมอเตอร์ตรงนี้ครับ หมุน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 ตัวนี้ครับแล้วสิ่งที่ออกมาจะเป็นกระแสไฟฟ้าออกทางสองขั้วนี้แทนครับเรียกว่าเป็นการย้อนกลับนะครับงงไหมไม่งงนะปกติใส่ถ่านไฟเข้าทางนี้ผ่านมอเตอร์แล้วก็หมุนครับแต่คราวนี้เราหมุนที่มอเตอร์ให้เกิดเป็นไฟออกทางนี้ครับอ่ามันย้อนกลับไปกันนะครับซึ่งแบบนี้ดีกว่ามากเพราะว่าเราจะไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ใช้ถ่านใช้พลังงานอะไรเลยใช้พลังงานมืออย่างเดียวอ่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของพวกกังหันลมหรือกังหันน้ำอะไรอย่างนี้นะครับคือแนวคิดเบื้องต้นเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นกังหันลมกังหันน้ำมันจะต้องมีอะไรที่มันแบบ ลึกล้ำลึกลึกซึ้งกว่านั้นเยอะมากครับให้อธิบายยาวครับเป็นวันก็ไม่จบนะแต่ก็ให้เข้าใจแบบนี้แล้วกันนะครับไอ้พวกที่ได้พลังงานมาจากแรงต่างๆแรงลมแรงน้ำหรือเนี่ยแรงคนครับมันจะเป็นการย้อนกลับมอเตอร์นั่นเองครับเราเอามือเราเอาแรงไปหมุนมอเตอร์ให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับอ่าถ้าเข้าใจแล้วเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับอ่ะจากการที่ผมดูคู่มือตรงนี้ครับเขามีอธิบายครับหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปดนะครับมีทั้งหมดแปดขั้นตอนครับซึ่งถ้าเกิดคนที่เก่งๆหน่อยนะนี่เราดูตามรูปนี้ได้เลยครับเนี่ยเขาชี้เลยขั้นที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่แล้วยังไม่เข้าใจเขาก็มีอธิบายละเอียดแต่ละขั้นตอนครับหนึ่งใส่ยังไงสองใส่ยังไงสามใส่ยังไงอย่างนี้นะครับตรงนี้ผมคิดว่าจำเป็นต้องอ่านทั้งหมดเลยอะคือบางทีเราดูแค่รูปปุ๊บเราจะใส่ไปมั่วๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงเขาอาจจะมีบอกเฮ้ยเราควรต้องใส่อย่าเพิ่งแน่นก่อนหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับคู่มือสำคัญนะครับดูแล้วทำตามนะครับมาแต่วันนี้ครับวิดีโอของผมจะเป็นคู่มือเพื่อนๆครับเพื่อนๆดูวิดีโอของผมปุ๊บเอาไปต่อได้เลยครับว้า อ่ามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งครับนี่ขั้นแรกให้เอาตัวนี้ครับเป็นตัวหลอดไฟของเราพูดง่ายๆเมื่อเราปั่นมือปุ๊บไฟตัวนี้จะติดขึ้นมานะครับแล้วก็หยิบตัวฐานมาครับฐานมันจะมีสองฝั่งนะตัวที่มีรูตรงกลางกับไม่มีรูตรงกลางนะอันนี้ไม่เป็นตัวฝาปิดอย่างนี้นะครับพักไว้ก่อนเลยตัวนี้ค่อยใส่ทีหลังนะ เราต่อตัวไฟตรงนี้ก่อนนะครับเราสอดสายทั้งสองเส้นครับทั้งดำทั้งแดงนี่นะครับใส่เข้าไปในช่องนะ อือปุ๊บจากนั้นมันจะมีหูสองข้างก็มีช่องเสียบพอดีครับแล้วก็เสียบเข้ารูไปเลยครับง่ายๆเขาเตรียมมาให้พร้อมแล้วครับเราแค่ประกอบอย่างเดียวนะครับฮ่าปึ๊บเรียบร้อย ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วเห็นป่ะ ต่อมาครับก็ต่อเฟืองทั้งสองอันเข้าไปตามรูปครับนี่อ่ะนี่นะครับเฟืองทั้งสองอันนะครับอันแรกใส่ตรงนี้มันจะมีแกนตัวนี้อยู่ครับที่อยู่ในถุงน็อตนะครับเราก็เสียบเข้าไปครับแล้วก็จิ้มเข้าไปตรงรูที่อยู่ตรงกลางสุดเลยนะครับอ่าโอเคส่วนเฟืองอีกอันหนึ่งนะครับให้เราหาอีกตัวหนึ่งตัวนี้มามันจะเป็นหัวต่อที่สำหรับต่อเข้ากับหัวเฟืองพอดีเลยครับใส่เข้าไปหัวเฟืองนี้ปุ๊บอ่าจากนั้นเราก็เอาเฟืองเนี่ยวางต่อกับอันนี้เลยครับนี่ครับตรงนี้มันจะได้หมุนๆก็ได้อย่างนี้ นี่อ่ามองเห็นภาพไหมหมุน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 อย่างนี้นะครับพอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับเราก็เอาฝาปิดนี้ปิดได้เลยครับนี่เรียบร้อยปิดเลย ปุ๊บ ปิดเข้าไป ตามรูช่องมันนะครับอ่าให้เข้าทุกล็อกเลยนะนี่ทั้งล็อกกลางล็อกรอบๆนี่ครับเข้าให้หมดเลยอย่างนี้อ่าจากนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราก็ขันน็อตให้หมดนะครับ โอเคเรียบร้อยต่อไปตรงนี้แล้วก็ติดแกนหมุนไปได้เลยครับนี่จะมีสองตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ใส่ที่หัวให้เราจับหมุนได้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ขันน็อตอีกทั้งสองที่ครับอ่าโอเคลองหมุนคร่าวๆดู อ่าอย่างนี้โอเคไหมเห็นไหมพอหมุนแล้วมันก็ข้างในก็จะหมุนอย่างนี้เห็นไหมครับอ่า โอเคถ้าหมุนได้อย่างนี้ก็ผ่านครับอ่าตรงนี้นะครับเมื่อขันน็อตแน่นทั้งหมดทุกจุดแล้วสิ่งที่เราต้องได้คือแบบนี้ครับนี่เวลาหมุนแล้วต้องหนักหนักหน่อยนึงนะครับถ้าเกิดว่าต่อปุ๊บหมุนได้ฟรีเลยไม่หนักเนี่ยผิดครับมันต้องหนักหน่อยนึงครับต้องออกแรงหน่อยนึงครับนี่เพื่อเดี๋ยวเวลาใส่มอเตอร์เข้ามาของเราเราต้องใช้แรงในการหมุนมอเตอร์เรานึกออกไหมต้องหนักหน่อยนึงถ้าเกิดเบาเลยไม่ใช่ครับผิดอาจจะยังมีส่วนไหนที่ยังขันไม่แน่นนะครับต้องขันให้แน่นทุกตัวเขาแล้วมันจะหนักเองครับนี่อ่าอย่างนี้ได้ครับต่อไปครับก็มาดูที่ตัวมอเตอร์ของเราตรงนี้นะครับ <laughs> คือจริงๆอ่ะมันเห็นเห็นอยู่แล้วครับสายตรงนี้มีสองสายสายดำกับสายแดงใช่ไหมสายหนึ่งเสียบเข้าช่องหนึ่งสายหนึ่งเข้าช่องหนึ่งแค่นั้นเองครับซึ่งตรงนี้เขาปอกสายไฟมาให้แล้วด้วยโอ้โหมันจะแบบเพียบพร้อมอะไรขนาดนี้ครับเราก็แค่ดึงปลายออกครับ ออกมาอ้าวขาดเลย <laughs> ต้องสงสัยต้องใหม่มันน่าจะนานเกินมั้งสงสัยอึ๊บ อึ๊บอ่ะกับสายแดงนี่ได้ครับแต่สายดำนั้นมันขาดน่าต้องปอกใหม่เพิ่มครับ <laughs> เคล็ดลับสำหรับปอกสายไฟอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่มีครีมปอกสายไฟนะครับใช้ที่ตัดเล็บได้ครับใช้ที่ตัดเล็บแบบเงียบไปเบาๆแล้วก็รูดออกได้เลยใช้ที่ตัดเล็บเนี่ยรูดออกเลย มันง่ายมากเลยนะครับอ่านี่อ่ะประมาณนี้ครับอ่าสั้นๆก็พอนะเราก็เสียบเข้าไปในมอเตอร์นี้ได้เลยนะครับเราพันเข้าไปแล้วก็วนมาหมุน วนมาแล้วก็หมุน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 ต้องรัดให้แน่นเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวมันจะผิดพลาดไปนะครับอีกครั้งก็เหมือนครับก็ติดเข้าไปได้เลยนะครับอ่ะพอต่อสายไฟกับมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยครับเราเสียบเข้าไปตรงนี้ กึ๊บแล้วทดลองใช้ก่อนครับจริงๆมันต้องปิดฝาก่อนนะแต่เราทดลองดูก่อนว่าใช้ได้หรือไม่ได้ครับเผื่อใช้ไม่ได้เผื่อใช้ไม่ได้แสดงว่าอาจจะติดสายไฟผิดหรือยังไงจะได้แก้ได้ก่อนนะครับเราลองหมุนก่อนนะครับต้องหมุนด้านไหน อ่างานงอกครับนี่ไฟไม่ติดเลย อ่างานงอกครับ อ๋อติดครับติดติดติดนี่ต้องหมุนกลับด้านนี้ครับโอเคนี่เห็นไหมครับไฟติดอย่างนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับแสดงว่าถูกต้องเราก็เสียบปิดครอบเข้าไปเลยครับให้มันดูสวยงามนะไม่เห็นสายไฟพลุงพลังนะครับเก็บสายไฟเข้าไปให้หมดนะกึบกึบกึบอ่านี่เห็นไหมครับก็ขันน็อตเข้าไปสองตัวตรงนี้ครับ อึ๊บแขนจะเสียบร้อยก็เป็นอันเสร็จครับทดลองใช้ดูอีกทีอ่าหมุนแล้วไฟติดอย่างนี้ครับแล้วสุดท้ายครับมันจะมีตัว cover ปิดให้ครับแล้วก็ปิดครอบไปได้ครับนี่ชึบเรียบร้อยครับเสร็จนี่ดูดูดูอ่า นี่ครับเราจะโชว์อะไรก็ได้ครับจะตั้งขึ้นก็ได้หรือจะลงก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับเรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จครับนี่ครับคือการประกอบ Dynamo Torch ครับง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับแต่อันเนี้ยคือแบบประกอบสำเร็จรูปที่เขามีมาให้นะครับแต่เราสามารถเพิ่มขนาดของหลอดไฟตรงนี้ได้เผื่อเราจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมครับเหมือนอย่างเงี้ยมันเล็กแค่นี้ก็ได้แค่นิดเดียวใช่ไหมครับเราอาจจะเปลี่ยนเป็นขวดน้ำได้ครับนี่ข้างในมันเป็นเกลียวนี้อยู่เห็นไหมครับนี่เป็นเกลียวสำหรับใส่ขวดน้ำครับเราสามารถเอาขวดพลาสติกเปล่าๆมาหนึ่งใบครับผมไม่แน่ใจนะขนาดกับของขวดในเมืองไทยใช้กันได้ไหมนะครับลองดูกันนะ เข้านะเข้านะเข้านะเข้าหน่อยนะไม่ได้ครับเนี่ยขนาดขวดมันไม่ได้ครับเดี๋ยวลองดูอีกขวดหนึ่งถ้าเป็นขวดน้ำอัดลมอะไรเงี้ยได้ไหม อ่าได้ครับนี่ถ้าเป็นขวดน้ำอัดลมนี้ได้ครับเห็นไหมอ่าเราสามารถหมุนแล้วไฟขึ้นในขวดตรงนี้ครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิด <coughs> ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราใส่กับขวดน้ำใช่ไหมมันจะเพิ่มความสว่างขึ้นอีกครับเหมือนปกติหลอดมันแค่เล็กแค่นี้จะมีความสว่างแค่นี้แต่ถ้าเพิ่มขวดน้ำไปแต่ความสว่างมากขึ้นหรือเราสามารถใส่น้ำเข้าไปในขวดได้แล้วใช้การตั้งขึ้นแบบนี้ครับให้เราตั้งขึ้นเป็นแนวตั้งนะครับตั้งขึ้นเป็นแนวตั้งอย่างนี้แล้วเราหมุนอย่างนี้ครับไฟมันจะลงไปในน้ำแล้วมันจะยิ่งสว่างขึ้นอีกนะครับอ่ะผมเปรียบเทียบไปดูแล้วกันนะครับความสว่างของไฟแบบธรรมดากับแบบที่ใส่ขวดน้ำมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยดูครับว่ามันสว่างแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับอ่ะผมทดลองให้ดูในความมืดระดับหนึ่งด้วยกันนะครับไม่เอาแบบมืดสนิทเลยแล้วกันเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าพอมองเห็นไหม อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ลองปิดไฟมืดดูเลยก็ได้นะ อ่ะถ้าปิดไฟมืดนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นแบบเฮ้ยเหมือนแบบไฟฉุกเฉินนะโว้โว้โว้อ่ามองเห็นเป็นแบบนี้นะครับถ้าเรายิ่งหมุนเร็วไฟก็ยิ่งแรงนะครับอ่าดูนะครับ อ่ะทีนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบมีคือขวดน้ำดูบ้างนะครับอ่ามาดูกันซิว่ามันจะสว่างขึ้นมากหรือเปล่านะครับนี่ผมใส่น้ำมาแล้วเรียบร้อยนะครับข้างในอ่าอ่ะลองดูแบบนี้ก่อนนะ อาจจะยังมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดไฟ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่นะครับก็จะสว่างขึ้นไปอีกครับเห็นไหมอ่า เอ้เราสามารถเพิ่มความสว่างได้เต็มที่เลยครับยิ่งจะใส่น้ำเยอะยิ่งขวดใหญ่ก็จะยิ่งสว่างนะครับอ่า อ่า ว้าวเยี่ยม โอ้ยเมื่อยมือนะครับสุดยอดนะครับว้าวส่วนตัวผมชอบนะครับชอบมากเลยของเล่นที่เป็นเชิงเชิงวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยที่ผมไปให้น้องจันเล่นนะครับเขาต้องถามแน่นอนครับว่าอ้าวแล้วไฟมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเป็นช่วงโอกาสดีที่เราจะอธิบายความรู้ทางวิทยาศาสตร์ให้เขานะครับคือดีครับคือดีมากๆตัวนี้นะนี่นะครับหน้ากล่องเขาเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเมื่อสนใจสั่งซื้อนะครับผมได้หาลิงก์ไว้เล็กน้อยใต้วิดีโอนะครับนี่นะครับอ่ากับราคานี้แลกกับความรู้ผมถือว่าโอเคครับไม่ใช่ของที่เล่นสนุกสนานเฉยๆนะครับเราได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ด้วยเยี่ยมแต่อย่างที่บอกนะครับว่านี่เป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวของซีรีส์ชุดทดลองวิทยาศาสตร์ DIY ง่ายๆแบบทำที่บ้านอย่างนี้นะครับยังมีอีกหลายแบบนะครับเดี๋ยวผมจะมาทยอยรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ Dynamo Torch ถือว่าผ่านครับถูกใจเพื่อนซี้ตัวแสบมากเลยครับนี่ ว้าว แต่แอบเล็กไปหน่อยแกนจับนี้ทำท่าเมื่อยมือ <laughs> เหมือนเราต้องจับอยู่อย่างเงี้ยเออน่าจะแบบเด็กเล็กเล่นน่าจะสนุกนะครับแต่ผู้ใหญ่เราเหมือนมือใหญ่ต้องจับอยู่อย่างงี้เหมือนต้องเกร็งมืออยู่สามนิ้วอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าแบบใหญ่หน่อยเงี้ยเราจะหมุนอย่างนี้ได้ใช่ไหมอ่าอันนี้แบบเราต้องเก่งอย่างนี้ อ่าแต่มันก็พอดีขนาดมือนะถ้าเกิดใหญ่กว่านี้เราก็ต้องหมุนทั้งแขนก็เมื่อยไปอีกแบบอีกเออโอ้เรื่องเยอะจริงๆผม <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับ Dynamo Torch นะครับเราติดตามดูนะครับว่าวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรครับชุดทดลองวิทยาศาสตร์อย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดทำไงครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆนะครับผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับขอไปปั่นไฟเล่นก่อนสนุกนะครับสวัสดีครับต้องปิดไฟด้วยปิดไฟ อ่าปั่นเล่นเลยยี่ห้า ว้าว